บทที่ เก้าสิบ ไม่มีทางที่ราบภาคกลางอยู่ภายใต้การดูแลของตระกูลใหญ่ทั้งสี่ ความเคลื่อนไหวใดๆของตระกูลใหญ่ทั้งสี่จะดึงดูดความสนใจของผู้คนนับไม่ถ้วน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมีเฟอร์รารี่เพียงคันเดียวในเมือง Central Plains ขนาดใหญ่และเป็นรถของ Jiang Lan ทังฉือเจียเข้ามาด้วยตนเองการผ่าตัดประสบความสำเร็จอย่างมาก และกองดงกูโอถูกย้ายไปยังแผนกผู้ป่วยหนักด้วย เจียงเฟิงไปที่ร้านอาหารเพื่อซื้ออาหารและนำมาให้กองอี้อิงเก้ต้องยังไม่ได้กินในตอนนี้ ทันทีที่ฉันมาถึงห้องผู้ป่วยหนักฉันได้ยินเสียงอุทานของกงหลิงชานว้าวคุณหลานปรากฏตัวที่ทางเข้าโรงพยาบาลพร้อมกับชายลึกลับชายลึกลับคนนี้อาจเป็นบราเดอร์เฮาหรานได้หรือไม่ ไอต่ำคีคีต่ำลิวฮาโอรานไอแซงทำเป็นสูงส่ง ตอนนี้เขาและลูโอเมงแล่นไปที่ร้านขายยาขนาดใหญ่เพื่อซื้ออาหารเสริมลูโอเมงแล่นรู้สึกเหนื่อยเล็กน้อยลิวฮาโอรานจึงขอให้ลูโอเมงแล่นขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าร้อยยี่สิบ ไอ กลับบ้านก่อน ในเวลานี้ Jiang Lan ปรากฏตัวเกือบจะพร้อมกันซึ่งทำให้กองลิ่งชานเดาได้อย่างกล้าหาญตอนนี้เพื่ออวดต่อหน้าครอบครัวของกองอี้อิงเก้ลิวฮาโอรานยอมรับอย่างไร้ยางอาย ลูโอยูเฟงรู้สึกตกใจเมื่อได้ยินสิ่งนี้เฮาแรนสมควรที่จะเป็นมังกรในหมู่มนุษย์ และเขาได้รับการสนับสนุนจาก เอ็ม เอส แลนด์จริงๆแต่เฮาแรนคุณจะปล่อยให้เมงแลนผิดหวังไม่ได้ ไม่ต้องกังวลคุณป้าเมงแลนเป็นหนึ่งเดียวในใจฉันลิวฮาโอรานพึงพอใจกับการบูชาของลิ่งชานเจียงเฟิงเยาะเย้ยและพูดว่าคุณเป็นคนลงจากรถของมิส Jiang Lan เจียงเหรอฉัน คิดว่าลิวฮาโอรานไร้ยางอายพอแต่เขาก็ไร้ยางอายยิ่งกว่าที่เจียงเฟิงจินตนาการไว้ตอนนี้เห็นได้ชัดว่าเขาลงจากเฟอร์รารี่ราฟาไม่ใช่ลิวฮาโอรานเลย ไม่ใช่ฉันหรือคุณลิวฮาโอรานกล่าวอย่างดูถูกเหยียดหยามลูโอยูเฟงชำเลืองมองเจียงเฟิงและพูดอย่างเหยียดหยามใช่แล้วขยะไร้ประโยชน์คุณ Jiang Lan จะมองคุณมากกว่านี้ไหมอย่าอารมณ์เสีย เจียงเฟิงหยุดพูดเขารู้ว่าคนกลุ่มนี้ดูถูกเขาจากก้นบึ้งของหัวใจก็ไม่เชื่อเขาเหมือนกันอี้อิงเก้ไปกินข้าวกันเถอะเจียงเฟิงส่งอาหารให้กองอี้อิงเก้ กองอี้อิงเก้นำอาหารไปวางไว้บนโต๊ะดังนั้นเธอจึงไม่มีอารมณ์ที่จะกินมันกองลิ่งชานสังเกตเห็นกล่องของขวัญในมือของเจียงเฟิงถังขยะคุณเอาอะไรไปบ้าง มากกว่าโอ้นี่คืออาหารเสริมสำหรับพ่อเจียงเฟิงพูดเบาๆกองลิ่งชานยิ้มอย่างดูถูกอาหารเสริมคุณซื้อเห็ดหลินจือจากบราเดอร์ฮาโอรานหรือเปล่าบอกไปเลยขยะพืชเห็ดหลินจือทั้งสองชนิดนี้มีราคารวมหนึ่งหมื่นหยวน กองลิ่งชานชี้เขาชี้ไปที่เห็ดหลินจือสองต้นข้างเตียงน้ำแข็งมันไม่ง่ายเลยมันแพงมากถ้าไม่เก่าเวลามันแน่นเกินไปดังนั้นฉันจึงไม่สามารถซื้อที่ดีกว่านี้ได้ลิวฮาโอรานแซงทำเป็นผิดหวัง ลูโอยูเฟงรีบพูดว่าเฮารันคุณไม่ต้องโทษตัวเองมันดีมากแล้วมันไม่เหมือนขยะซื้อเห็ดหลินจือสองต้นในราคาหนึ่งหมื่นหยวนรวมเป็นห้าพันหยวนต่อต้นซึ่งก็เรียบร้อยแล้ว แพงมากสำหรับครอบครัวของพวกเขา บังเอิญแต่ของฉันคือไท่สุยซึ่งเรียกสั้นๆว่ารู่หลินจือ เจียงเฟิงพูดเบาๆอะไรเก่าเกินไป ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาทุกคนในห้องก็ตัวแข็งทื่อ ถูกต้องไทซุยย่อมาจากเห็ดหลินจือเนื้อและดีที่สุดในบรรดาเห็ดหลินจือไม่ใช่หนึ่งในนั้นกองลิ่งชานเป็นคนแรกที่ตอบโต้ไทซุย ขยะคุณล้อเล่นหรือเปล่ากองลิ่งชานก้าวเดินนำกล่องของขวัญและเปิดมันต่อหน้าทุกคน เมื่อเปิดกล่องของขวัญเชื้อราสีดำรูปร่างประหลาดก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคน ไม่ใหญ่หรือเล็กเกินไป นี่ไทสุยเหรอ ทุกคนสงสัยลิวฮาโอรานชำเลืองมองเขาพร้อมกับเยาะเย้ยและพูดเยาะเย้ยอย่างที่เราทราบกันดีว่าไทซุยเป็นเห็ดหลินจือที่ดีที่สุด มูลค่าเกือบจะคำนวณเป็นกรัมและไม่มีตลาดสำหรับราคาเป็นไปได้อย่างไร เจียงเฟิงเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่มีเงินซื้อไทซุยเหรอ ถ้าอย่างนั้นนี่ต้องเป็นของปลอมแน่ เมื่อได้ยินเช่นนี้ลูโอยูเฟงและลิ่งชานต่างก็พยักหน้ามองไปที่เจียงเฟิงด้วยความดูถูก ทิ้งของปลอมนี้ไป กงตงกัวซึ่งนอนอยู่บนเตียงน้ำแข็งอ่อนแอและเต็มไปด้วยความโกรธเมื่อนึกถึงเจียงเฟิงที่แสดงเป็นไทซุยเพื่อกอบกู้หน้า กงตงกัวก็โกรธแทบตาย กองลิ่งชานโยนไทซุยลงในถังขยะโดยตรง เจียงเฟิงได้โปรดเป็นมนุษย์และขี้โกงถ้าพ่อได้รับพิษหลังจากกินมันคุณจะจ่ายได้หรือไม่ ดูเหมือนว่าไทซุยเป็นตัวปลอมและเจียงเฟิงไม่ทำอย่าพูดว่าพูดตามตรงทุกสิ่งที่คุณพูดเป็นเรื่องโกหก บทที่ เก้าสิบเอ็ด เมื่อเห็นไทซุยอายุนับศตวรรษอันล้ำค่าถูกโยนทิ้งอย่างไร้ความปราณี ใบหน้าของเจียงเฟิงน่าเกลียดมาก ด้วยทรัพยากรทางการเงินของเจียงลินเป็นไปไม่ได้ที่จะให้ไทซุยปลอมแก่เขา แต่ลูโอยูเฟงและคนอื่นๆเพิกเฉยและลิวฮาโอรานกำลังช่วยเปลวเพลิงไทซุยศตวรรษที่ดีที่สุดถูกโยนลงในถังขยะเหมือนขยะ มันเป็นเรื่องจริง เจียงเฟิงขมวดคิ้วและกระซิบกองดงกูโอดูด้วยใบหน้าที่ดำ โยนขยะนี้ออกไปจากฉันฉันปวดท้องเมื่อเห็นเขา คุณได้ยินไหมออกไปออกไปทันที กองลิ่งชานตำหนิถนนอย่างไร้ความปราณีเจียงเฟิงกำหมัดแน่นและเขาก็ถูกโจมตีอย่างมุ่งร้ายแม้ว่าเขาจะมีเจตนาดีก็ตาม ไม่ต้องพูดถึงว่าเจียงเฟิงโกรธแค่ไหนในตอนนี้ ตกลงฉันจะไป เจียงเฟิงหายใจเข้าลึกๆหันตัวและออกจากห้อง ไอ ซี ยู เขาผิดหวังกับครอบครัวนี้มานานแล้วหากลูโอยูเฟงและคนอื่นๆไม่ใช่สมาชิกในครอบครัวของกองอี้อิงเก้เจียงเฟิงก็คงไม่มีใบหน้าที่ร้อนและก้นที่เย็นชา อย่างไรก็ตามตอนนี้เขาพร้อมที่จะปกป้องกองอี้อิงเก้ไอแล้วเจียงเฟิงจะยอมรับความไม่สมบูรณ์ทั้งหมดรอบตัวกองอี้อิงเก้โดยธรรมชาติ พ่อของเธอประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์และผู้กระทำความผิดหนีไปกองอี้อิงเก้รู้สึกอึดอัดมากอยู่แล้วพ่อแม่และน้องสาวของเธอปฏิบัติต่อเจียงเฟิงเช่นนี้ต่อหน้าลิวฮาโอรานคนนอกซึ่งทำให้กองอี้อิงเก้ รู้สึกแย่ในทุกวิถีทางคนอื่นไม่เข้าใจเจียงเฟิงแต่กองอี้อิงเก้ไม่เข้าใจเหรอ พ่อแม่หลิงซานฉันเชื่อใจเจียงเฟิง กงหญิงเซี่ยพูดด้วยความมั่นใจ เธอรู้ด้วยว่าไทซุยสามารถขายได้ในราคาที่สูงเสียดฟ้าแม้ว่ามันจะสูญหายไปก็ตามและเป็นไปไม่ได้ที่เจียงเฟิงจะสามารถซื้อไทซุยได้แต่เธอเชื่อมั่นในเจียงเฟิงในใจของเธอ เมื่อได้ยินลูกสาวพูดถึงขยะกงตงกัวก็โกรธมากเขาพูดอย่างเย็นชาหญิงเซี่ยเจ้าคงเหนื่อยจากการทำงานมาทั้งวันไม่เช่นนั้นเจ้าจะไม่พูดเรื่องไร้สาระพรุ่งนี้เจ้าต้องไปทำงานเจ้ากลับไปก่อน พ่อกองอี้อิงเกรู้ว่าพ่อของเธอกำลังไล่เธอออกไปกองดงกูโอพูดอย่างอ่อนแอถ้าคุณไม่ต้องการทำให้ฉันโกรธก็ออกไปเร็ว เมื่อตระหนักว่ากองดงกูโอโกรธมากกองลิ่งชานจึงรีบพูดกับกองอิงเกพี่สาวอย่าโกรธพ่อตอนนี้พรุ่งนี้คุณต้องทำงานและกลับเร็วตราบใดที่แม่และฉันยังอยู่ที่นี่ ตกลง ใบหน้าของกองอี้อิงเก้เต็มไปด้วยความขมขื่นตอนนี้พ่อของเธอกำลังโกรธการอยู่ต่อของเธอมีแต่จะทำให้เขาโกรธมากขึ้นให้ออกไปแทน หลังจากออกจากวอร์ดกองอี้อิงเก้พูดด้วยความหงุดหงิดกลับกันเถอะเอาละเจียงเฟิงพยักหน้า ด้วยลูโอยูเฟงและกองลิ่งชานที่คอยปกป้องเขาเจียงเฟิงจะไม่ต้องกังวลกับปัญหาสำคัญใดๆในสภากองดง กองอี้อิงเก้เหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันดังนั้นเจียงเฟิงจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากองอี้อิงเก้จะกลับไปพักผ่อนในไม่ช้า รถถูกส่งไปซ่อมดังนั้นเจียงเฟิงและกองอี้อิงเก้จึงไม่มีทางเลือกนอกจากนั่งแท็กซี่กลับบ้านลิวฮาโอรานมองดูพวกเขาสองคนนั่งแท็กซี่กลับบ้านและเขาก็รู้ว่าเจียงเฟิงยืมรถปอร์เช่เก้าหนึ่งหนึ่งมา ดังนั้นลิวฮาโอรานจึงส่งข้อความถึงลูโอเมงแล่นที่รักฉันเห็นเจียงเฟิงกำลังจะกลับโดยรถยนต์และรถปอร์เช่ไม่ได้เป็นของเขาเลย มันไม่ใช่ของเขาแน่ๆคนบ้าบ้าบอบอจะขับรถหรูอย่างปอร์เช่ได้อย่างไร ลูโอเมงแล่นตอบเมื่อเธอกลับถึงบ้านทั้งสองคนไม่มีใครเชื่อว่าเจียงเฟิงสามารถซื้อรถหรูได้ ท้ายที่สุดทั้งสองคนไม่สามารถซื้อรถปอร์เช่มูลค่า สองจุดหก ล้านคันได้ ลูโอยูเฟงกล่าวอย่างขอบคุณเฮารันขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณคุณยุ่งมาทั้งคืนทำไมคุณไม่กลับไปพักผ่อน ด้วยเอาล่ะป้ามีเตียงอยู่ที่นี่คุณควรจะไปนอนเร็วเกินไปลิวฮาโอรานกล่าวด้วยรอยยิ้มที่ละเอียดอ่อน เหตุผลที่เขาก้าวร้าวมากก็เพื่อดึงดูดความสนใจของกองอี้อิงเก้จดจำในวินาทีบนโทรศัพท์มือถือเพื่อให้คุณได้อ่านนิยายที่ยอดเยี่ยมกองอี้อิงเก้สวยมากลิวฮาโอรานมีความคิดชั่วร้ายในใจตั้งแต่แรกเห็น แม้ว่าลูโอเมงแล่นจะสวยแต่เมื่อเทียบกับกองอี้อิงเก้แต่เธอก็ไม่ได้อยู่ระดับเดียวกันเลยถ้าเขาสามารถสร้างความประทับใจให้กองอี้อิงเก้และใช้เวลาในค่ำคืนดีๆด้วยกันการกระทำทั้งหมดของเขาก็คุ้มค่า